ฮัลโหลโยสักครับผมตอนนี้คุณก็ยังอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง Lucky คาแมววันนี้ก็จะมากินมาม่านะครับทุกคน
มาเกาหลี ใครอยากกินด้วย ต้องสั่งซื้อ มัน เผ็ดเกาหลีคูณ2นะคะ
มีน้องๆหลายคนบอกว่าให้รีวิวให้พี่กินมาม่าเกาหลีหน่อย วันนี้ก็จะมากินให้น้องๆดูนะครับ ยั่ว เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะครับเผ็ดมากเลย
สวัสดีค่ะ ฉันมา หนูมา สวัสดีครับ มีคนบอกว่าผมกินมาม่าเกาหลี ก็มาจัดให้เลยนะครับ อันนี้นะไปเนี่ย
จ๊ะเอ๋
เขาแค่ไปกดน้ำมาเฉยๆ
สำหรับใครที่อยากให้พวกเรากินอะไรอีก เม้นใต้คอมเมนต์เลยนะครับ นะฉันทิกเกอร์
อืม